ขอบคุณมากคุณจักรพันธ์ไม่ได้ยินเสียงเหรอคะ ได้ยินหรือยังคะ ได้ยินยังฮัลโหล test ฮัลโหล test มีเสียงเพลงด้วยฮัลโหล test ได้ยินหรือยังคะ โอเค ไม่ใช้ไมค์แล้วก็ได้ ไม่ใช้ไมค์แล้วก็ได้ โอเค ไม่ใช้ไมค์แล้วค่ะ ได้ยินแล้วนะคะ เอ๊ะ มันเป็นอะไรนะ โอเคยัง โอเคยัง ไม่ใช้ไมค์แล้ว โอเค แต่ได้ยินเสียงเพลงชัดนะคะ มาแล้ว ใช่ใช่ เห็นไหม เสียงหาย ยังทนนั่งดูครูฉัตรเลย ทนดูเพราะอะไร กดคอมเมนต์มาหน่อย กดคอมเมนต์มาหน่อย เมื่อกี้เสียงหายแต่ก็ยังดู ดูอะไร ไม่ได้ยินเสียง เหมือนหลาย ๆ ครั้งเราอยากพูด แต่ไม่มีคนฟังเราพูด ไม่ได้ว่าการที่เราพูดดีหรือไม่ดี ขนาดพูดแล้วหายคนยังอยู่ฟังเพราะอะไรไหนลองกดมาหน่อย กดมาหน่อยค่ะ จะได้เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างจากการสอนจากคนที่มาดูจริงมาฟังครูฉัตรจริงว่าในมุมของคนที่เขามาดูเราเนี่ยจริงๆเขามาดูอะไรทำยังไงให้คนอยากดูอยากฟังสาระดีๆเห็นไหมหนึ่งความรู้อ่านไหนใครมีคอมเมนต์อะไรอีกเวลาเข้ามาดูไลฟ์ของครูฉัตรอ่ะหนึ่งอยากฟังสาระดีๆแต่เมื่อกี้ไม่มีเสียงทำไมถึงยัง ทนอยู่ ฟัง สาระดีๆแบบยังไม่มีเสียงเออไหนกดมากดมา เราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยากค่ะเหมือนปกหนังสือค่ะหลายหลังลืมนึกวันนี้ให้เล่นเกมสิ วันนี้มีอะไรของครูฉัตรที่แปลกไปจากทุกๆวัน ทุกๆครั้งที่เวลากดไลฟ์ครูฉัตรจะต้องทำสิ่งหนึ่งแต่วันนี้ครูฉัตรไม่ได้ทำ ทำไม่หมดไหนใครลองกดทาย เหมือนเล่นเกมเลยอะเกมอะไรคะจับผิดภาพเหมือนเกมจับผิดภาพปะ ลองพิมพ์มาสิลองพิมพ์มาสิ เออมีอะไรที่ไม่เหมือนทุกครั้งอ่าไหนลองดูสิแตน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 อ่าเหมือนเล่นเกมเหมือนเล่นเกมสนุกสนุกไม่มีผิดไม่มีถูกอุ้ย เผลอหยิบมาแล้ว <laughs> ไหนใครเดาถูกบ้างใครเดาถูกบ้างมีอะไรที่ไม่เหมือนทุกๆครั้ง ทายสิ เสื้อผ้าหน้าผมเอานี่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 ใบให้เยอะแล้วนะนี่ใบให้เยอะแล้วนะ มีอะไรที่ไม่เหมือนมีเพลงอ่ะเพลงก็หนึ่งอะไรอีก อะไรอีกเอออันนี้ก็จะว่าก็ถูก <laughs> มีเพลงแล้วมีอะไรอีกคะทายกันเล่นๆ เหมือนปกหนังสือค่ะ เพลงก็อาจจะเป็นส่วนประกอบแต่มีอีกหนึ่งส่วนประกอบหนึ่งที่หลายๆคนนึกถึงลืมนึกถึง ผู้ชายอาจจะแบบว่า เดายากหน่อยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะอาจจะแบบ เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดนิดนึงอ่า อ่า เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอีกอะไรอีกเออนะทายกันเข้ามาถ้าใครถูกเดี๋ยวให้แถมอะไรดีแถมอีบุ๊กอะไรดีแถมฟรีมูลค่าอีบุ๊กปกติเล่มหนึ่งก็สี่ห้าพันน่ะใครทายถูกไหนใครอยากได้อีบุ๊กอะไรพิมพ์มาพิมพ์มาใครทายถูกเดี๋ยววันนี้แถมอีบุ๊ก ถ้าสังเกตนะคะ เวลาคนมาดูเราเนี่ยนะ นอกจากคอมเมนต์ที่เมื่อกี้มีบอกว่าอะไรคะ ฟังสาระดีๆหลายครั้งที่ไลฟ์ก็เคยมีคนมาคอมเมนต์ ในเรื่องที่ครูฉัตรไม่เคยพูดเลย ไม่ได้มาฟังสิ่งที่ครูฉัตรพูดเลย เออเช่นอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะแต่ถ้าสังเกตเรียนรู้จากคอมเมนต์ของคนที่มาดูไลฟ์อื่นนะเราเรียนรู้อะไรได้หลายอย่างนะว่าคนส่วนใหญ่ในออนไลน์อ่ะเขาให้ความสำคัญกับอะไร การพูดไม่ได้บอกว่าไม่สำคัญมันก็สำคัญแต่องค์ประกอบหนึ่งนั่นก็คือ คนพูดแล้วมันน่าฟังอ่ะ ฟังแล้วมันน่าฟังได้มากกว่าปกติถ้าเราใส่ใจในรายละเอียดทำให้เขาสบายตาสบายใจการพูดเป็นเรื่องของการได้ยินกันทางหูใช่ออนไลน์คนไม่ได้มาเจอตัวเขารู้จักเรา ผ่านเสียงผ่านหูผ่านเนื้อหาสาระอย่างที่ คุณจักรพันธ์คำแสนบอก คำเมืองแสนบอก แต่อีกอย่างหนึ่งที่จะทำดึงดูดให้คนมาดูง่ายๆเหมือนปกหนังสือค่ะเนื้อเมื่อกี้เป็นเปรียบเทียบกับ เนื้อหาสาระดีๆคือเนื้อหาในหนังสือแต่ในหนังสือนั้นคนจะหยิบหนังสือมาอ่านไหมถ้าปกหนังสือไม่น่าหยิบปกหนังสือไม่น่าดู หยิบไหมคะ หนึ่งในเคล็ดลับวันนี้ให้เลยละกันเฉลยเลยละกันนะที่หลายคนลืมนึกถึง การแต่งหน้า ครูฉัตรเคยให้ความสำคัญแล้วว่าคนเนี่ย จะมาดูเราโดยเฉพาะในไลฟ์เขาดูที่ความจริงใจเขาดูที่การสบตาเรื่องการแต่งตาวันนี้ไม่พูดถึง แต่งตาตาต้องแต่งให้สวยต้องติดเป็นไปได้ให้ติดขนตาตาต้องหวานเพื่อสะกดคนดูให้มาดู เคยสอนวิธีแต่งหน้าละเอียดแต่ มันคือการใส่ใจในจุดเล็กๆว่าเวลาวิธีสะกดคนให้อยากดูเราอะเขามองตาเราก่อน นี่คือข้อแรก แต่เพราะเคยสอนละเอียดมาแล้ววันนี้จะไม่ได้สอน เรื่องตา อ่ะวันนี้มีอะไรที่ไม่เหมือนทุกครั้ง ตึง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 อ่ะหลายคนอาจจะแบบมัวแต่ฟังเพลงเปล่า อีกข้อหนึ่งอ่ะปากซีดไหมปากซีดไหม อืม นี่นี่นี่กล้ากล้าไลฟ์แบบในสภาพนี้เลยนะเนี่ยทุกทีไม่ยอมปล่อยให้ปากเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วยิ่งหน้าหนาวด้วยใครเคยใส่ใจบ้างปากดูแห้งไหมดูดิเพิ่งกินข้าวเสร็จ หน้าหนาว แล้วเวลาเขามาดูเราพูดพอเขาดูตาเสร็จเขาจ้องหน้าเราเต็มๆเลยนะมาดูที่ปากเฮ้ย ทำไมปากแห้งๆ คนคนนี้ ป่วยไหม มีพลังงานดีไหมสดใสไหมน่าดูไหม วันนี้ครูฉัตรแต่งหน้าเต็มเลยนะ และหลายคนมักจะพลาดเพราะอะไรต่อให้แต่งตาแต่งคิ้วแต่งหน้าอ่ะข้อสองหน้าต้องสว่างด้วยอ่ะ ไม่กล้าบอก <laughs> แสดงนึกในใจใช่ป่ะบอกได้ อนุญาตไม่ต้องกลัวครูฉัตรงอนหรอกว่าปากวันนี้ครูฉัตรไม่สวย พิมพ์มาสิปากมันเป็นยังไง <laughs> ปากซีดเหมือนคนป่วยหรือว่าอะไรบอกได้ไม่ว่าหรอก สมมุติเอาให้หนักกว่านี้เอาให้หนักกว่านี้ ข้อสองหน้าต้องสว่างหลายคนพลาด อืมอืมสอนทั้งทีเอาให้มันเห็นภาพชัดๆไปเลย เสียงเพลงดังกว่าเสียงครูฉัตรปะเนี่ย <laughs> เราต้อง สอนให้ดังกว่าเพลงนะคะ ปรากฏนักเรียนบอกฟังเพลงกับครูฉัตร ต่อให้หน้าแต่งสวยแต่ถ้าองค์ประกอบปากปาก มันไม่สดชื่นมันไม่เด่นมันไม่กระแทกตา นึกถึงคนไถฟีดมา คนไถฟีดมาเป็นไงคะ ไถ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 มาเสร็จ จะหยุดดูคลิปไหนอ่ะคนวันหนึ่งลงเป็นกี่ล้านคลิป กว่า เอ ไอ จะเปิดการมองเห็นกว่าคนจะเข้ามาดูเราต้องกระแทกสายตาคนให้อยู่ และยิ่งหน้าหนาวด้วยอย่าลืมใส่ใจรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ ต่อให้แต่งตามาสวยหรือต่อให้เราไม่ได้แต่งตาเยอะ ตาไม่ต้องเข้มแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ปากแห้งเพราะอะไร เราต้องดูสุขภาพดีดูหน้ามอง อ่าลิปมันลิปมัน ผู้ชายด้วยนะหลายคนที่เป็นแฟนคลับครูฉัตรมักจะเป็นผู้ชาย บอกครูฉัตรจะให้ผมมาทาสีลิปสติกอะไรครับ ทาลิปมันอย่างนี้อย่างน้อยปากไม่แห้ง กับสี ที่มาสอนวันนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ ปกติไม่ได้มาสอนแบบแต่งหน้าเยอะไม่ได้มาสอนเก็บรายละเอียดอย่างนี้แต่ช่วงนี้คนทักเยอะมากถามว่าไปฉีดฟิลเลอร์ปากมาหรือเปล่า เพราะปกติครูฉัตรจะเป็นคนปากไม่ได้หนาแล้วช่วงนี้เขาฮิตเป็นเทรนด์กันแบบปากแบบ <laughs> ยังไงนะอลิสปากน้องเงือกนะแองเจลิน่าโจลีเหงือ <laughs> ถึงจะดูเซ็กซี่ แล้วมีคนทักเยอะช่วงนี้ ไปฉีดมาหรือเปล่ากลับไปฉีดให้ฉีดบอกไม่ได้ฉีดจ้า
นี่พี่ไลฟ์ช่องไหนยังไม่เข้าไปดูเลย
อยู่ในในทั้งเฟซทั้ง ติ๊กต็อก เลย
ชาเนียอลิซา
เลยจะมาสอนเทคนิคอย่างแรกเลยผู้ชายพื้นๆเลยนะคะ ทาลิปมันด้วยค่ะ ไม่งั้นถ้าเราปากแห้งคนดูเขาจะนึกว่าเราป่วยอยู่หรือเปล่าไหวหรือเปล่าที่จะพูดเนี่ยไหวหรือเปล่าเอาแค่ความสบายตาสบายใจมันก็ไม่น่ากดแล้วไงแต่ถ้าปากดูชุ่มชื้นสุขภาพดีหลายคนพูดสอนโอ้โหเป็นแบบน่าเชื่อถือความรู้ดีมากเลยนะ แต่หลายๆครั้งอาจจะขายไม่ได้หรือคนยังไม่เชื่อ เพราะลืมนึกถึงจุดนี้ค่ะการที่คนตัดสินเราโดยเฉพาะเขาเห็นเราในออนไลน์เนี่ยเขาไม่ได้มาเจอตัวเราเขาไม่ได้รู้จักเราว่าเราประสบความสำเร็จเราทำอะไรมา เราเชี่ยวชาญขนาดไหนเรายิ่งมีเวลาเจอกันนะแค่ในคลิปสามนาทีหรือแว็บแรกที่เขาจะตัดสินใจดูว่าเขาจะดูไลฟ์ต่อหรือเปล่าเขาตัดสินจากที่รูปลักษณ์ที่เขาเห็นคือหน้าเราเนี่ยแหละ ถ้าดูมีสุขภาพดีแปลว่าคนคนนี้ดูแลตัวเองดี คนคนนี้ใส่ใจในรายละเอียด มันคือการขายไปในตัวแล้วค่ะถ้าทำให้คนเชื่อว่าภาพลักษณ์ของเราเนี่ย ดูแลตัวเองดีดูน่าเชื่อถือ แล้วสิ่งนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะดูอย่างมาร์คซักเคอร์เบิร์กดิ ขณะเขาเป็นผู้ชายเขาดูแลหุ่นเขาดูแลตัวเองป่ะถ้าไม่ได้พูดถึงการแต่งตัวนะดูอย่างเศรษฐียุคใหม่เขารู้เรื่องนี้กันแทบทุกคนดูอย่างอะไรนะที่เขาทำรถไฟฟ้าอันนี้เขาชื่ออะไรนะ อ่าเศรษฐีอ่ะที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าชื่ออะไรนะ
ซี พี เหรอ
อ่าต่างชาติอ่ะต่างชาติอ่ะครูฉัตรปังที่สุดโอ้ยน่ารักอ่ะยังทาลิปไม่เสร็จเลยเดี๋ยวใจเย็นๆปังได้กว่านี้อีกรอสอนก่อน <laughs> เราต้องเปิดมาด้วยความยังไม่ได้ปังมาก <laughs> แต่ชื่นใจตรงที่บอกว่าปังที่สุดได้แหละทั้งที่ยังสวยไม่เสร็จนะจ๊ะ <laughs> ว้ายนี่ ซี อี โอ อลิซ่านี่ <laughs> ก็นึกว่าใครที่ไหน นะ เศรษฐียุคใหม่คุณสังเกตสิเป็นหนุ่มๆเป็นดูแลเป็นหุ่นดีๆเพราะเขาอะไร เขาเข้าใจเรื่องนี้นอกจากทักษะการพูดที่เขาก็ให้ความสำคัญเหมือนอย่างอะไรวอร์เรน บัฟเฟตต์เหมือนอย่างอะไรคะที่ เขาต้องเจรจาธุรกิจเขาให้ความสำคัญเรื่องการพูดแต่นอกจากเรื่องการพูดแน่นอนการพูดการขายมันทำให้คนสำเร็จมันทำให้คนขายของได้มันทำให้คนเป็นเศรษฐีได้แต่เหนือกว่าสิ่งนั้นคือรูปลักษณ์ภายนอกว่าคนจะตัดสินใจซื้อไม่ซื้อคนจะตัดสินใจเชื่อไม่เชื่อ คือการดูแลตัวเองรูปลักษณ์หน้าตานี่แหละไม่ได้หมายความว่าต้องหล่อต้องสวยมากแต่สวยหล่อได้ก็ดีแต่เดี๋ยวนี้มันมีเทคนิคเยอะแยะแต่งตัวแต่งหน้าทำผมให้ดูดี ให้หน้ามองให้หน้ากดให้หน้าดู นะนี่เห็นผู้ชายเยอะไง นะ เลยให้เทคนิคของผู้ชายด้วยแต่สำหรับผู้หญิงถามกันมาเยอะมากเลย ผู้ชายไปฉีดฟิลเลอร์ปากแล้วบอกได้เลยไม่กล้าฉีดแล้วเพราะอะไรอันนี้กล้าพูดได้อย่างไม่อายเลยนะถ้าใครสังเกตคลิปครูฉัตรจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ร่องแก้มครูฉัตรอ่ะมันจะเหมือนเป็นเหมือนเป็นร่องอ่ะ เป็นแบบเหมือนแบบร่องแก้มไปโดนอะไรมา ใครเคยสังเกตบ้าง สารภาพเลยเคยไปฉีดแล้วปรากฏเจอฟิลเลอร์ปลอมค่ะเป็นซิลิโคนเหลว ฉีดแถวห้วยขวางห้วยขวางคืออะไร <laughs> ห้วยขวางเป็นคลินิกแห่งหนึ่งของด็อกเตอร์ คนหนึ่ง เขาพยายามรับผิดชอบด้วยการฉีดสลายให้แต่พอมันเป็นของปลอม มันเป็นซิลิโคนเหลวอะวันนี้มีสาวสวยมาด้วยเห็นไหมสวยบ้าสวยบ้าเออเนี่ยแหละคนที่ทัก นี่นี่นี่เขาฉีดมาอาจจะสวยปากสวยแบบในฝันนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอืม อืมขอบคุณค่ะครูอลิส เธออย่าเพิ่งมาส่องเพราะว่าปากเธอเนี่ยแบบ อือหือพุ่งออกนอกจอเลยจ้าเซ็กความเซ็กซี่พุ่งออกหน้าจอเลยจ้า <laughs> เพื่อเทียบให้เห็นไงว่าการที่ยังไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยแล้วเดี๋ยวดูนะนี่คือ before เห็นไหม พอมีคนบอกว่าให้ไปฉีดอีกผู้จะรู้ว่าเข็ดแล้วไงกว่าจะแก้นี่แก้ยาวแก้เยอะเลยนี่กล้าพูดอย่างไม่อายเลยนะเพราะฉะนั้นเช็คดีๆนะคะของจริงของปลอมเพราะเวลาแบบถ้าแก้ ทีนี้โอ้โหยาวเลยนะคะ
ป้อนลาซานญ่า
อะไรนะ
ป้อนลา
ป้อนลาซานญ่ามาเอาลาซานญ่ามา <laughs> กระตุ้นให้หายคือคือกำลังจะสอนเดี๋ยวเติมแล้วเดี๋ยวปากหายอีกไงคุณอลิส
อ๋อนี่นะคะงั้นแชร์โชว์
<laughs> โชว์โชว์
คืออยากจะเปิดนะคะแต่ว่าครูคุณครูยังไลฟ์อยู่
เออคือคือคือโชว์ว่าอะไรคะว่าลิปติดทนนานจริงไหมใช่ไหมคะ
ไอ้คะ อ่าใช่ลองดูนะคะลองดู
ยังไม่ได้ทาค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ทาเลยกล้าชิมอ่ะชิมหน่อยชิมหน่อย นี่นี่ไม่ช้อนกลางแล้วใช่ไหมคะอ่ะอ่ะย้ายมาตรงนี้ค่ะอ้าวน้องบอกนั่งโต๊ะไหนอ่ะอ่ะไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ นะคะเดี๋ยวเป็นบริการเสริมให้นะคะ
<laughs> คำเดียวคำเดียว
อ่าได้ไหมคะ
อาทานทานลาซานญ่ากันไหมคะทุกคน ทานกันไหมเอาคืนค่ะคืนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสอนทาลิปแล้วนะคะ อืม ก่อนวิธี ทาลิปแล้วไม่ให้ลบต้องอ้าปากกว้างๆ <laughs> ไม่โดนลิปลิปจะติดทนนานเอาไม่ใช่ อ่ะ ทาลิปมันไปแล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวจะบอกให้เทคนิคที่ทำให้ดูปากหนาเหมือนฉีดฟิลเลอร์มาแต่ไม่ได้ฉีด มันคนปากบางไงทาขอบไปค่ะ ไอ้สีที่เข้มผู้ชายเคยสอนแล้วนะคะว่า ทาสีปากให้เด่นอย่าซีด คือถ้าเป็นสีที่ผู้ชายทาทุกวันเนี่ยสีมันจะชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆแบบธรรมชาติแบบไม่จัดจ้านน่ารักน่ารักเกาหลีเกาหลีแต่เวลาออกกล้องอย่าลืมเรามีแสงไฟเจอแสงไฟมันจะ drop ทาขอบให้เกินกว่าขอบจริงนิดนึง เห็นไหม เนี่ยขอบปากล่างผู้ชายมีปัญหาหนึ่งคือเหมือนริมฝีปากไม่เท่ากันอาจจะเกิดจากการที่เราเคี้ยวข้าวฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากไปแล้วเมื่อก่อนก็สารภาพอีกเคยไปร้อยไหมเลยไม่รู้ว่าสรุปสาเหตุมันเกิดจากอะไรเห็นไหมคะข้างนี้เงินจะเทมาเห็นไหมจะเทมา โอ้ยทำเลยข้างให้สี เหมือนเราเล่นศิลปะอะเรา อยากเติมจุดไหนเราก็เติมจุดนั้นจุดที่มันเล็ก ก็จะได้ขอบปากค่ะ สีปกติ ถ้าให้เด่นเมื่อก่อนจะเป็นสีแดง แต่ด้วยความที่อยากให้หน้าดูหวานหวานละมุนละมุนไม่ดุก็เลยใช้ส้มอมชมพูนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นกฎตายตัวถ้าใช้สีแดงก็เด่นใช้สีแดงก็เด่นหรือแล้วแต่สีเสื้อเราด้วยถ้าชุดแดงแล้ววันนี้ผู้ฉัดมาทาปากแดงเลยอย่างนี้โอ้โห คนอาจจะแบบไม่กล้าดูเพราะอะไร ดูดู <laughs> ใช่ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับสีเสื้อด้วยแต่สีที่ส่วนใหญ่เข้ากับชุดได้เกือบทุกชุดคือสีส้มอมชมพูเมื่อกี้ครูฉัตรใช้สีส้มไปทาขอบปาก ทาเพื่อให้ ดูเหมือนปากหนาเหมือนกับที่คนชอบทักนะคะ เสร็จ ชมพูอมส้ม ทาช่วงนี้ แล้วก็เขาก็ใช้เกลี่ย เกลี่ยด้วย เกลี่ยขอบปากบางคนอาจจะใช้พู่กันช่วยเกลี่ยด้วยแต่วันนี้ไม่ได้เอาพู่กันมา ก่อนลิปตัวนี้สามารถ เนื้อมันแบบแมท เข้ากับสีเกลี่ยได้เลย เห็นไหมก็ทำให้มันเท่ากันระหว่างขอบสีขอบกับสีปาก ส่วนที่เกินเราก็ใช้ทิชชู่เช็ดนิดนึงนะคะเห็นไหม ปากเราก็จะดูหนาขึ้น ดูหนาขึ้น แบบมีมิติ เห็นไหม เติมเนื้อปากตรงนี้แต่ที่ตอนแรกกันอยู่ตรงนี้คุณฉัตรเห็นไหมเติมขอบให้มันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เกลี่ยสีสองสีให้มันเข้ากัน ทำไมต้องสองสีมันเป็นการเล่นไล่สีให้มันดูมีมิติ เสร็จแล้ว ถ้าปากแห้ง ก็ควรเติมลิปมันแต่ปกติครูฉัตรจะใช้ลิปทินต์แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ให้มันดูมีมิติ ไม่เป็นสีเรียบๆก็ใช้ลิปทินต์บางคนอาจจะใช้น้ำอุทัยทิพย์แบบสีแบบ แดงละเลื่อละเลื่อเพื่อให้ปากดูมีสุขภาพดี พูดรู้เรื่องแล้วเนี่ย <laughs> เริ่มพูดแบบ ให้ปากดูมีสุขภาพดี อืม ก็จะได้ผลงาน ผลงานเหมือนแองเจลิน่าโจลี <laughs> ปากดูมีมิติเห็นไหมมีเนื้อมากขึ้น เห็นไหมคะ อันนี้สีเบาๆเนาะสีเบาๆแต่ ถ้าเราให้อยากเด่นเนี่ยก็ลงสีให้มันแบบเข้มกว่านี้เพราะต่อให้ตาเราแต่งสวยสังเกตตอนเปิดมาถ้าปากซีดปุ๊บ ถ้าภาษาที่เข้าใจง่ายๆดับได้ทันทีค่ะทางหน้า ปากต้องเด่นขึ้นมาแต่ไม่ได้หมายถึงว่าสีปากจะเด่นกว่าสีตาเพราะถ้าสีตาเข้มแล้วสีปากเข้มอีกมันจะดูเหมือนเตรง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 นึกออกไหม ถ้าแต่งให้ละมุนเราก็ต้องดูด้วยว่าสีตาเราเยอะไหมถ้าสีตาเราเยอะแล้วสีปากเราต้อง drop หรือถ้าสีตาไม่เยอะจะทำให้ปากเด่นขึ้นมาใช้สีให้แดงขึ้นอีกก็ได้เดี๋ยวดูนะระหว่างใช้สีนี้นะ มันก็จะละมุนใช่ไหมแต่ถ้าอยากให้กระแทกตาเลยนะคนเข้ามาดูเยอะๆ แม่ ใส่สีเพราะอะไรค่ะ
Built just house all that shit.
อืม สดใสขึ้นไหมกว่าตอนแรก คุณจักรพันธ์ตอนแรกบอกไม่กล้าทัก นึกว่าครูฉัตร ลืมทาปากหรือครูฉัตรป่วย <laughs> ใช่ไหม เห็นไหม ดูมีเนื้อไหม เนี่ยคนชอบทักว่าไม่ฉีดฟิลเลอร์มา เราใช้เทคนิคการแต่งหน้าช่วยได้ค่ะ และเทคนิคง่ายๆเนี่ยแหละ ก็จะเป็นเทคนิคในการดึงคนให้อยากมาดูเรา ต่อให้เรา ไม่ได้พูดเป๊ะ ไม่ได้พูดเก่งมาก แต่ความเพลินก็จะพาให้คนอยากมาดูค่ะ แต่ถ้ายิ่งเราเพลินดูแล้วเพลิน แล้วถ้าเราให้ความรู้สาระดีๆด้วย โห ใครจะกล้าปัดไลฟ์หรือคลิปจริงๆคะ ถ้าจัดเต็มให้คุณค่าใส่ใจรายละเอียดตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมยันเนื้อหาที่ออกมาสอน เหมือนหนังสือที่ มีเนื้อหาที่ดี ปกยังสวยอีกด้วย เพราะอะไร เวลาอ่ะถามหน่อย ถ้าเวลาเคยซื้อหนังสืออ่านไหม อ่านไม่ได้อ่านเพราะว่าอ่ะเราจะสอบนะ ถ้าอยากสอบผ่านให้ไปซื้อเล่มนี้มาอ่าน ไม่ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะคะ หนังสือที่ไม่ได้เพราะเราเรียนแต่เราอยากแบบซื้ออ่านเองอะไม่ได้เพราะเราต้องสอบอะ เคยไหม ถ้าไม่รู้จักคนแต่ง เราก็ไม่อยากซื้อ ประวัติคนแต่งเป็นยังไง คนแต่งเป็นยังไง คนแต่งเชี่ยวชาญจริงไหม คนแต่งน่าเชื่อถือไหม หลายๆครั้งมือใหม่มาทำ บอกความน่าเชื่อถือ เราต้องออกมาทำคอนเทนต์เยอะๆเยอะๆ แต่นอกจากคอนเทนต์ทางลัดที่จะมีให้เรา คนเชื่อเรา ตั้งแต่คอนเทนต์ยังไม่ต้องเยอะ นั่นก็คือการที่เราออกมาเนี่ยหน้ากล้องอะเราใส่ใจรายละเอียด เสื้อผ้าหน้าผม แล้วหรือยัง เดี๋ยวไปกินต่อละ <laughs> เดี๋ยวลิปจะหมดละ โอเคไหม เพราะฉะนั้น โอเค เอาไปใช้กันดูนะคะ ทุกคน โดยเฉพาะหน้าหนาวด้วย อย่าลืมทาลิปมันกันนะจ๊ะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะ ขอบคุณที่เข้ามาค่ะ ไหนใครให้อยากสอนเรื่องอะไร ให้กดคอมเมนต์ไว้ กดคอมเมนต์ไว้นะคะ